มาเด้อพี่น้องกินข้าว
พันพร้อมกันกับ
ตำส้มมานะทุ่งนา <laughs> บรรยากาศดีดี ฝนกำลังสิตก ฝนกำลังสิตก เอา จ้ำ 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 จ้ำแจ่วปลาแดกกับอัน จ้ำแจ่วปลาแดกกับปลาทูเค็ม มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวอยู่ทุ่งนามื้อนี้
ส้ม มาอยู่ทุ่งนา จ้ำให้พรฝากจ้ำ
จ้ำแจ่วปลาแดก นี่แหละจั่งแซ่บ อยู่ทุ่งนามาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินไปเรื่อยๆ เอาไปเป็นเค็ดเป็นร่อง
อัน
ตำส้มแจ่วปลาแดก โอ้ แซ่บหลาย
ที่มันเขาเลยลงแต่เฟซ มันว่าสิล่ะ บอกว่าก่อนมันนู่นเพิ่งต้องสู่ลงเฟซมา ยาย ยาย มาเบิ่งอันนี้ ผู้ใดเบิ่ง ยายตำส้มมันบ่คงลงเฟซแหม แซ่บหลาย แซ่บหลาย เอาเปิด ค่อยเบิ่งเลยยายว่า
เออ แซ่บหลาย
เออ แซ่บหลาย แซ่บหลายแม่
ว่าฝนก็บ่ตกเนี่ย
เอาไปเอาเบิ่ง
ถ้าแต่ฝน
เออ อีพ่อกู
ข้าวโพด บักถั่ว บักอือ บักแตง บักแฟง งามหลาย รอแต่ฝน
เนี่ย อันนี้ 92 อะ ตัวมีหลาน ที่ทำขึ้นมันสิเป็นใบใหญ่ เขียวกว่าหมู่ มันคือหมู่
แซ่บ อยู่ตรงไหนมีหยังก็แซ่บดอก ตำส้ม กินบ่แซ่บเบิด ท่อปั้นหัวมาเอาอีกติยาย
หัวมาโคตรกินด้วยน่ะ
เดี๋ยวค่อยสิว่าขอไอ้คน ขอว่าขอโทรศัพท์ใหม่ให้เจ้าเด้อ เดี๋ยวเจ้าฮ้องให้ข้อยเด้อ เดี๋ยวข้อยสิตัดเป็นคลิปสั้น ยาย ยายกินข้าวกับแจ่วปลาแดก เดี๋ยวขอเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยเด้อ
โอ้ เอาไปหยังโทรศัพท์อ่ะ พยาพันธ์ว่าขอโทรศัพท์ใหม่เด้อ เอาไปหยังโทรศัพท์ ข่อยว่าจั่งซี้ ปาดติตัว แต่จ้ำก็จ้ำแจ่วปลาแดกเป๊ะๆ อยู่ มาขอเงินซื้อโทรศัพท์วันนี้แหม่
ผู้ใดล่ะ
ปาดติตัว <laughs> ไปไป ก็ด่าเราอยู่นี่ จ้ำก็จ้ำแจ่วปลาแดก ยังสิอยากได้โทรศัพท์อยู่แหม แต่กินอยู่ยังจ้ำแจ่วปลาแดกเป๊ะๆ อยู่เนี่ย ปะโต <laughs> ใจหายอยู่เด้อ ทำยังไงก็กินข้าวแล้ว เขาปิดไปแล้ว
เดี๋ยวเปิดไปเรื่อย แล้วก็จะตัดไปช่องนั้น
ปิดแล้วล่ะ ปิดแล้วเนาะ โดนปะ
บ่ บ่ทันโดน มันเข้า 2 นาทีคั่น
เอาพริกบ่พอน
บ่ บ่ บ่
เอาพริกกันแก้มหมูแม่
มันได้ดอกพริกแรงหน่อยหนึ่งเนี่ย ให้เรากิน คันกินได้ออกนี่ ควันที่บอกหูมันด้วยหน่อยบอกพริกไหม หน่อยทอนอยู่มือนี่
แล้วมันเขาว่ามีพริกดิบเนี่ย
แต่จ้ำแจ่วจ้ำปลาทูเค็มเนี่ยมันแซ่บแท้ๆ เนี่ย ว่าแม่นใส่ใบตองจ้ำนี่ ซ้ำใส่ถุงพลาสติกจ้ำอยู่นี่ <laughs> ตอนนี้ก็แซ่บดอก เริ่มกินหลายแล้ว กินหลายแล้ว
มันหลายอ้วนหลาย ขี้คร้าน
เดี๋ยวพี่กินกล้วยใส่กับส้มหมูเนี่ย
ไม่ส้มหมูไทยพันธุ์ เรียนหยิบแต่ปิ้งนี่ เอาสิ
แกงหน่อไม้นี่เป็นโคตรแกง คำกินเยอะ ได้แกงกิน
ยายจะไม่กินอีก ยายติ๋ม เข้มแก้มประตูเข้มกับแซ่บเลยยาย โอ้ย ตกมาเดินฝนเลยพี่น้องเอ้ย มันจะมีแฮงเถอะเนาะ หาฝนตกมาเนี่ย แลอ้อมไปแล้วก็แลอ้อมมา ทั้งฝุ่นตกป่ะพี่น้อง <laughs> บัดอยู่ทั้งหนองแก หนองเรือคือ อำเภอหนองเรือมันก็บ่ตกแต่หมู่บ้านเขานี่แหม แม่แล้ง มีแม่แล้งก็ได้ อ้อมทิพย์อ้อมแดนอยู่ เห็นหุ่งเอาหญ้าบ่คุ้มค่าแรง 300 บ่ยายติ๋มเอ้ย <laughs> จ้างคนงานน่ะ เห็นหุ่งอัน เห็นหุ่งหญ้าเอาหญ้าบ่ป้าอ้อยน่ะ คุ้มค่าแรงรายวันบ่ ดีแล้วมันบดดีอะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ไปเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม
แล้วผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พี่น้อง
อ๋อ ยายบักพริกเจ้าคือเผ็ดแท้ บักพริกน้อยเท่านิ้วก้อยนี่บ่เผ็ดจังไดเนาะ
คิดว่าคือเห็นพ่อพิมพ์ลงคลิปแม่หลอดเพิ่นว่านี่ เพิ่นออกรถ อ๋อ ได้ยินเพิ่นบอกอยู่เด้อล่ะ เพิ่นบอก เพิ่นว่าสิไปเอาราคา มีอยู่ตลาดนี่ เพิ่นบอก อันนี้เพิ่นลงเฟซลงแล้วเด้ เพิ่นไปเอามานี่แม่หลอดเพิ่น
เอาหยัง
นะพิมพ์เพิ่นไปซื้อรถใหม่
โอ้
200,000 กว่า เราไปซื้อชุดนั่นล่ะ
รถหกล้อแต่
ปิกอัพนี่ว่ะ
โอ้ ตะมันแท้ เฮ็ดอ้อยปีนี้เพิ่นซื้อรถปิกอัพมาสด
ระหว่างขี่ของน้องก็ขี่ได้อยู่ แต่ว่าน้องขี่ของเขา ซั่นดอก เขาว่าซั่นล่ะป้า ซั่นว่า ส่วนใหญ่จังสิเอาอยู่ซั่น ผู้ใด น่าทีมเราจะโดนละล่ะ วางขายอ้อยแล้วนี่ล่ะ
ปิดเลย
โอ้ ปิดเลย
เด้อพี่น้องเอ้ย มากดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ